อี วี คันนี้เปิดตัวตัดหน้า Tesla และ Toyota แผนเดิมคือเข้าไทย ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วย แผนงานการทำตลาดรถยนต์ในระดับ ห้า ปีข้างหน้านี้ บางค่ายก็เริ่มต้องเปิดตัว อี วี อยู่ในแผนการบ้างแล้ว เนื่องจากกระแสเริ่มเป็นที่ยอมรับของลูกค้าคนไทยบางกลุ่ม ประกอบกับบางแบรนด์ก็มีความสะดวกในการนำเข้ามาจำหน่าย โดยไม่เจอกำแพงภาษี ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้า อี วี จากจีนมาจำหน่าย หรือกระทั่งการนำเข้า อี วี จากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านภาษี อาฟตา ข่าวล่าสุดน่าตื่นเต้นสำหรับชาว อี วี ทุกท่านก็คือคุณ Lee Kang Hyun ซี โอ โอ แห่ง Hyundai Motor Asia Pacific บอกกับสื่อ Beritasatu ที วี ประเทศอินโดนีเซียไม่นานมานี้ว่า Hyundai มีแผนการผลิตรถ อี วี คันใหม่ Hyundai ioniq 5 ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่โรงงานแห่งใหม่ในประเทศอินโดนีเซีย เขาบอกเลยว่าการขายรถ อี วี ในอินโดนีเซียไม่ง่าย แต่ก็ท้าทายดี เพราะตลาด อี วี ของที่นั่นมันอยู่ในช่วงเติบโต เหตุผลที่ทำไมถึงขายยาก เนื่องจากลูกค้าชาวอินโดนีเซียนิยมรถราคาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านรูเปีย แต่รถ อี วี ส่วนใหญ่มีราคาแปะป้ายทะลุ หกร้อย ล้านรูเปียขึ้นไปหรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านกว่าบาท นับว่าเป็นราคาที่สูงมากสำหรับประชากรอินโดนีเซีย สำหรับแผนการเบื้องต้นที่ทาง Hyundai กล่าวกับทางดีลเลอร์เมืองไทยช่วงปลายปีที่ผ่านมา คือในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาจะรุกตลาดด้วยคลีต้าและ Stargazer ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไป จะเป็นปีที่รุกตลาดรถไฟฟ้า โดยจะทำตลาด สอง โมเดล ก็มีแนวโน้มว่า ioniq 5 น่าจะเป็นรถ อี วี คันแรกที่นำเข้าจากอินโดนีเซีย ถ้าราคารุ่นเบสต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาท ก็น่าสนุกไม่น้อย เพราะรถก็ดูสมราคากว่าโคน่า อี วี ที่นำเข้าจากเกาหลีใต้ นี่คือแผนการดั้งเดิมของ Hyundai ประเทศไทย และเราก็ไม่ยืนยันว่าจะมีการเปลี่ยนแผนงานภายใน สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีข้างหน้าหรือไม่ เพราะแผนการทำตลาดรถยนต์ในไทยก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ซึ่งก็ถามดีลเลอร์ Hyundai ดูนะครับ และก็ดูเหมือนว่าค่ายรถเบอร์ใหญ่ด้าน อี วี อย่าง Tesla และเบอร์ใหญ่ด้านยานยนต์อย่าง Toyota ยังไม่มีส่งสัญญาณตอบรับเกี่ยวกับ อี วี ในไทยในเร็วๆนี้ สงสัยเราอาจจะได้เห็นรถ Hyundai อี วี ทำตลาดจริงจังกันก่อนหรือเปล่า หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ